สวัสดี FC ช่อง Lungnoi ทุกท่านครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 เช้าวันนี้ลุงก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ มาช่วยกันลุ้นในการประกาศเที่ยวบินของงานอิสราเอลเพิ่มเติมนะครับ ถ้ายังมีเที่ยวบินวันที่ 1 ธันวาอยู่ วันนี้น่าจะประกาศนะครับ เพราะว่าวันเดียวกันไม่น่าจะประกาศห่างกันมากนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็คงต้องลุ้นในวันต่อไปนะครับ เนื่องจากเดือนธันวาคมมีน้อยเนาะ จากที่ลุงทำคลิปสรุปไปเมื่อวานนะครับ ลุงมองว่ามีมากกว่า 500 คนแน่นอน แต่ว่าไม่น่าจะเกิน 1,000 คนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันว่าตัวเลขสุดท้ายจะตกไปที่ตัวเลขไหนนะ วันนี้นะครับลุงจะมาชวนพูดคุยประเด็นเรื่องเงินกู้เพื่อไปทำงานอิสราเอลนะ เพราะว่าจากการที่สังเกตหลายคนละนะครับ สุดท้ายไปตายที่เวลาเจ้าหน้าที่ให้โอนเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าบริการจัดหางานนะครับ ที่อิสราเอลเป็นคนเก็บนะ ไม่ใช่ทางไทยนะครับ เจ้าหน้าที่ไทยไม่ได้สักบาทนะครับ ทางรัฐบาลไทยเนี่ยบริการรับสมัครงานจัดหางานให้ฟรีนะครับ แต่ทางอิสราเอลเป็นคนเก็บนะครับ แล้วก็อีกค่าหนึ่งก็คือค่าเครื่องบินนะครับ หลายท่านอ่ะไม่มีเงินจ่ายนะครับ อุตส่าห์แบบผ่านหลายด่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไปสำรวจตัวเองให้ดีว่าตัวเองไปทำงานที่อิสราเอลน่ะมีเงินทุนเป็นของตัวเองไหม ถ้าไม่มีต้องกู้ตัวเองจะกู้เงินได้ไหมนะครับ การกู้เงินไปทำงานที่อิสราเอลนะครับลุงแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มแล้วกัน กลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีเงินเดือนนะครับ ก็คือทำงานประจำแล้วมีเงินเดือน กลุ่มนี้จะมีทางเลือกเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเงินที่คุณจะไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ยค่าใช้จ่ายรวมค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะทุกอย่างแล้วยังไงก็ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นวงเงินขนาดนี้คุณอาจจะกู้ธนาคารนะครับ ตามสวัสดิการที่คุณมีอยู่ในที่คุณทำงานประจำนะครับเช่นคุณอาจจะทำพวกบัตรกดเงินสดนะครับ หรืออาจจะเป็นพวกสินเชื่อนะครับ ที่เขาให้พนักงานประจำกู้ได้นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีรายได้นะครับ ก็คือไม่มีเงินเดือนประจำเนี่ยก็อาจจะทำงานรับจ้างทั่วไป หรือว่าเป็นงานฟรีแลนซ์นะครับ งานอิสระส่วนตัวธุรกิจเล็ก ๆ น้อยๆนะครับงานพวกนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ คุณก็อาจจะสามารถกู้เงินจากธนาคารออมสินได้นะครับ ซึ่งธนาคารออมสินเนี่ยเขาก็จะมีสินเชื่อให้กับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าคุณมีวงเงินเยอะขนาดไหนนะ ถ้าคุณไม่มีเลยเนี่ยก็พอจะกู้ได้นะครับ และอีกคนหนึ่งก็คือทำงานแบบทั่วไปเลยนะครับ รับจ้างชั่วคราวหรือไม่ก็ทำงานเกษตรจริง ๆนะครับกรณีทำงานเกษตรก็ต้องยอมรับว่า เข้าถึงธนาคารอื่นไม่ได้เลยนะครับ หลายท่านอาจจะบอกว่าอ๋อเดี๋ยวมีจง11นะครับ แล้วก็มีใบกู้เงินจากทางกรมนะครับ ที่เขาจะให้แล้วเอาไปกู้ธนาคารได้นะครับ ต้องบอกว่ายังไงก็ตามธนาคารก็ต้องดูในเรื่องของหลักประกันเราด้วยนะครับ เมื่อก่อนการกู้ไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ เขาจะให้กู้อยู่ 3 ธนาคารด้วยกันนะครับ ก็จะมีธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย แล้วก็ธนาคารธกสนะครับ ตอนนี้นะครับเหลือธนาคารเดียวเท่านั้นก็คือธนาคารธกสนะครับ เพราะว่าออมสินกับกรุงไทยไม่ให้กู้แล้วนะครับ สำหรับคนที่จะไปทำงานผ่านกรมนะครับ ต้องบอกว่า น่าจะเป็นเรื่องของการติดตามหนี้นะครับ ที่ไม่สามารถสู้กับธกสได้ธกสเนี่ยเขาจะมีการติดตามในกลุ่มชุมชนนะครับ ได้เข้มแข็งกว่า พูดง่ายๆว่าธนาคารออมสินและกรุงไทยปล่อยกู้ไปก็จะเป็น หนี้เสียนะครับหนี้ที่แบบติดตามไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เอาเป็นว่าเหลือธนาคารเดียวคือธกสนะครับ ดังนั้นคุณสำรวจตัวเองให้ดีนะครับว่าคุณเป็นลูกค้าธกส ในเรื่องเงินกู้ไหมไม่ใช่ลูกค้าเงินฝากนะครับ คุณเป็นสมาชิกธกสเพื่อจะกู้เงินไหม หรือคนในครอบครัวคุณเป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่นะครับ ภรรยาบุตรนะครับ พี่น้องที่อยู่ในบ้านเดียวกัน เป็นไหมนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าใบจง11ไม่ใช่เป็นใบ ค้ำประกันนะครับ เป็นเพียงแค่เอกสารประกอบการกู้เงิน เป็นหลักฐานว่าคุณได้รับอนุญาตไปทำงานต่างประเทศจริงนะครับ นี่คือข้อเท็จจริงเลย หลายท่านน่ะไปถึงจุดสุดท้ายนะครับ ด้วยความหวังที่ว่าอ๋อเดี๋ยวทางกรมก็ออก ใบรับรองการขอเงินกู้ แล้วก็ใบจง11ให้ก็กู้เงินได้นะครับ ไม่ได้นะ เพราะธนาคารธกสก็ต้องดูหลักประกันของคุณอยู่ดี ไม่ว่าคุณจะมีบุคคลค้ำประกันกับ สินอะไรนะ หลักทรัพย์นะครับในการเอาไปจำนองนะครับ บุคคลค้ำประกันเนี่ย เป็นบุคคลที่เป็นสมาชิก ที่ เขาจับกลุ่มกันนะครับ ก็คือเราเป็นลูกค้าธกสหรือว่าพ่อแม่เราเป็นเนี่ย จะต้องมีการจับกลุ่มในการ กู้ด้วยกันเนี่ยก็คือคนนั้นค้ำคนนี้ คนนี้คนค้ำคนนั้นนะครับ สลับกันจับคู่กันแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการค้ำประกันแบบนี้ เราไม่สามารถไปเอาในกในขอหรือจะให้ลุงไปค้ำประกันไม่ได้นะครับ จะต้องเป็นบุคคลที่อยู่ในกลุ่มกู้เงินด้วยกันนะครับ แล้วก็จะต้องอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละนะครับ นี่คือ หลักที่ธกสเขาให้ กู้เงินนะครับ ดังนั้นนะครับ ก็ไปสำรวจตัวเองให้ดีว่าเราเป็นลูกค้าธกสในลักษณะนี้ไหมนะครับ ถ้าไม่เป็นนะครับ แล้วอยากกู้ให้แนะนำนะครับ ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคาร เพื่อสอบถามว่าถ้าผมจะเป็นลูกค้าธกสนะครับ โดยที่ผมมีหลักทรัพย์อยู่นะครับ มีที่ดินอยู่จะเอาจำนองนะครับ แล้วก็จะขอกู้เงินจะได้ไหมนะครับ แล้วแต่เจ้าหน้าที่สินเชื่อนะครับ สมัยลุงอยู่นะครับ ลุงเคยทำงานธนาคารธกสนะครับ ลุงก็จะพิจารณานะครับว่าเคยทำงานเกี่ยวกับงานเกษตรไหมนะครับ แล้วถ้าเขาจะกู้เงินเพื่อไปทำงานเรื่องเกษตรนะครับ เขามีที่ดินเขาไม่จำเป็นต้องอยู่ในกลุ่มก็ได้นะครับ ก็สมัครเป็นสมาชิกธกสแล้วเอาที่ดินในการจำนองและค้ำประกันตัวเองไปนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ลุงจะบอกว่านะครับ ในเรื่องการกู้เงิน ท่านถ้าพิจารณาแล้วนะครับ ท่านไม่สามารถจะกู้ได้หยุดพอแค่นี้นะครับ ไม่ต้องไปต่อนะครับ เพราะว่าต่อให้คุณเดินทางมากรุงเทพไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ทั้งสัมภาษณ์ทั้งตรวจโรคนะครับ เข้ามา 2-3 รอบนะครับ หมดเงินเป็นหมื่นสองหมื่นนะครับ ถ้าคุณไม่มีเงินจ่ายก้อนสุดท้าย คุณก็จะไม่ได้ไปทำงานนะครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าพร้อมจะสู้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะวิ่งเต้นหรือว่าเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อกู้เงินได้ อันนี้โอเค คุณลุยได้เลยนะครับ ก็อยากให้สำรวจตัวเองแล้วกันนะครับ ไม่บอกนะครับว่าจะยังไง แต่ถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการกู้เงินเพิ่มเติมนอกจากนี้นะครับ นอกจากที่ลุงเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกลุงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าลุงว่างจะมาตอบนะครับ หรือเดี๋ยวลุงทำไลฟ์สดนะครับ ใครมีข้อคำถามก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ หวังว่าความรู้วันนี้ที่ลุงจะให้เกี่ยวกับการกู้เงินจะเป็นประโยชน์นะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ